โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 จังหวัดน่าน เป็นโรงเรียนประเภทสหศึกษาประจำกินนอน เปิดสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2516 โดยรัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณเป็นค่าอาหารเครื่องนุ่งห่ม เครื่องเขียนแบบเรียนตลอดจนค่าใช้จ่ายอื่นๆ โดยไม่มีข้อผูกพันใดๆ รับเด็กยากจนและเด็กด้อยโอกาสทางการศึกษา ทั้งชายและหญิงทั้งชาวไทยพื้นราบ และชาวเขาเผ่าต่างๆ ที่มีอายุระหว่าง 7-20 ปี บริหารจัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ ของโรงเรียนที่ว่า จัดการศึกษาเพื่อให้นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพ มีความจงรักภักดี มีคุณธรรม น้อมนำแนวทางพระราชดำริ ปัจจุบันโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 จังหวัดน่าน จัดการเรียน การสอน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีการจัดการเรียนการสอนทางด้านวิชาสามัญและการฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ หลังจากที่นักเรียนจบการศึกษาไปแล้ว สอดคล้องกับเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่าสืบสานพระราชปณิธาน สร้างคนดีสู่สังคม และอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า จัดการศึกษาเพื่อให้นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพ มีความจงรักภักดี มีคุณธรรม น้อมนำแนวทางพระราชดำริ สืบเนื่องจากกระทรวงศึกษาธิการ มีนโยบายในการส่งเสริมให้ผู้เรียนด้านอาชีวศึกษาเพิ่มมากขึ้น เพื่อรองรับการจ้างงาน ทั้งภาคธุรกิจบริการ ภาคอุตสาหกรรม และภาคการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มอาชีพ ที่เป็นความต้องการของตลาดแรงงานที่กำลังขยายตัวในทุกภาคส่วน จึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องมีการประชาสัมพันธ์ สร้างความเข้าใจให้นักเรียนหันมาสนใจเรียนทางด้านอาชีพ ซึ่งมีตลาดรองรับให้มากขึ้น แต่เนื่องจากในปัจจุบันผู้เรียนมีค่านิยม ในการเรียนทางด้านสามัญเพื่อเข้าสู่ระดับอุดมศึกษา ส่งผลให้ขาดกำลังคนในภาคแรงงานเป็นอย่างมาก รัฐบาลจึงมีนโยบายให้มีการจัดการศึกษาหลักสูตร เรียนร่วมอาชีวศึกษา และมัธยมศึกษาตอนปลายควบคู่กันไป เพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีความรู้พื้นฐานทางด้านสามัญและอาชีพควบคู่กัน และเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพเมื่อเข้าสู่ตลาดแรงงาน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานคณะกรรมการ อาชีวศึกษา ได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงมีการจัดการศึกษาด้านอาชีวศึกษาอย่างหลากหลาย เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาชีพให้แก่ประชากรวัยเรียนและวัยทำงานตามความถนัด ความสนใจ และเข้าศึกษาต่อด้านอาชีวศึกษาง่ายขึ้นด้วยการขยายวิชาชีพและกลุ่มเป้าหมาย เข้าสู่ระบบการจัดการอาชีวศึกษา ได้อย่างทั่วถึง อันเป็นทางเลือกสำหรับผู้เรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่มีความประสงค์จะเรียนควบคู่กันไป ทั้งทางการศึกษาทางสามัญและทางวิชาชีพ เมื่อสำเร็จการศึกษา ผู้เรียนจะได้รับวุฒิการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และวุฒิการศึกษาตามหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ทั้งนี้เป็นไปตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาสังกัดสพท.ที่เปิดสอนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายกับสถานศึกษาสังกัดสอศ.ที่เปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ในรูปแบบการจัดการศึกษาเรียนร่วมหลักสูตรอาชีวศึกษา และมัธยมศึกษาตอนปลาย ทวิศึกษา การจัดการศึกษาเรียนร่วม หลักสูตรอาชีวศึกษา และมัธยมศึกษาตอนปลาย ทวิศึกษา ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 จังหวัดน่าน เริ่มต้นเมื่อปีการศึกษา 2557 โดยความร่วมมือในการจัดการศึกษาจากวิทยาลัยสารพัดช่างน่าน ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างสถานศึกษา จัดการศึกษาประเภทวิชาพาณิชยกรรมสาขาวิชาการตลาด และประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาช่างยนต์ และในปีการศึกษา 2561 ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างสถานศึกษากับวิทยาลัยการอาชีพเวียงสา จัดการศึกษาประเภทวิชาอุตสาหกรรมสาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง และปัจจุบันได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างสถานศึกษากับวิทยาลัยการอาชีพเวียงสา จัดการศึกษาประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง และประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขาวิชาการบัญชี การจัดการศึกษาเรียนร่วม หลักสูตรอาชีวศึกษา และมัธยมศึกษาตอนปลาย ทวิศึกษา ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาด้านอาชีวศึกษาแก่นักเรียนด้อยโอกาส ตามความถนัดและความสนใจ 2. เพื่อเป็นแนวทางเลือกสำหรับผู้เรียนด้อยโอกาส ที่มีความประสงค์จะเรียนหลักสูตร การศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายควบคู่กับหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพ รูปแบบการจัดการศึกษาวิชาชีพ โดยวิธีการลงทะเบียนเป็นผู้เรียนของสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เรียนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ผู้เรียนจบการศึกษาแล้ว ได้รับวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จากสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา หลักสูตรทวิศึกษาช่างไฟฟ้ากำลัง โรงเรียนได้ทำข้อตกลงกับวิทยาลัยการอาชีพเวียงสา และจัดทำหลักสูตรที่มีการเทียบโอนรายวิชาและหน่วยกิตของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีหน่วยกิตครบตามเกณฑ์การจบของหลักสูตร นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจะได้วุฒิการศึกษาทั้งการศึกษาขั้นพื้นฐาน และประกาศนียบัตรวิชาชีพ นักเรียนที่เรียนหลักสูตรนี้ จะเรียนหลักสูตรศิลป์ทั่วไปของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 จังหวัดน่าน เรียนควบคู่ไปกับหลักสูตรวิชาชีพของวิทยาลัยการอาชีพเวียงสา คือสาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง โดยการเทียบโอนรายวิชา หมวดวิชาสมรรถนะแกนกลางของอาชีวศึกษา เทียบโอนกับวิชาพื้นฐานของโรงเรียน ในรายวิชาหมวดวิชาสมรรถนะวิชาชีพ กลุ่มสมรรถนะวิชาชีพพื้นฐาน จะเทียบโอนเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โดยวิชาที่สามารถเทียบโอนได้ นักเรียนต้องได้รับระดับผลการเรียนไม่ต่ำกว่า 2 การจัดการเรียนการสอน นักเรียนเรียนวิชาพื้นฐานและเพิ่มเติมที่โรงเรียนจัดให้ในวันจันทร์วันพุธ และวันพฤหัสบดี ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 จังหวัดน่าน และนำนักเรียนไปเรียนรู้ภาคปฏิบัติที่วิทยาลัยการอาชีพเวียงสา ตามรายวิชาที่จัดการเรียนการสอน ในแต่ละชั้นปี ในวันอังคารและวันศุกร์และนักเรียนชั้นปีที่ 2 นักเรียนจะต้องฝึกงานกับสถานประกอบการจำนวน 320 ชั่วโมง ในช่วงปิดภาคเรียนระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา มีนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 จังหวัดน่าน สำเร็จการศึกษาในหลักสูตรทวิศึกษาช่างไฟฟ้ากำลังตั้งแต่ปีการศึกษา 2561 ไปแล้วจำนวน 43 คน ปัจจุบันมีนักเรียนเรียนหลักสูตรนี้จำนวน 33 คน กำลังศึกษาในระดับปวช 1 จำนวน 22 คน และระดับปวช 2 จำนวน 11 คน ข้อมูลศิษย์เก่า นายสรุญญานันสิริ สำเร็จหลักสูตรทวิศึกษา ปวช ปีพุทธศักราช 2563 สาขาช่างไฟฟ้า ปัจจุบันประกอบอาชีพรับติดตั้งไฟฟ้าทั้งภายในและภายนอกอาคาร นายตะวัน พันแพง สำเร็จการศึกษาปีการศึกษา 2565 หลักสูตรทวิภาคีสาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ปัจจุบันศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมไฟฟ้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ประกอบอาชีพรับเหมาติดตั้งไฟฟ้า จังหวัดเชียงใหม่ นายวัชรพงศ์ พรหมชาติ สำเร็จการศึกษาปีการศึกษา 2565 หลักสูตรทวิภาคี สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ศึกษาต่อโรงเรียนนายสิบทหารบกอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สังกัดหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยในพระองค์ นายธีรพล บุญอินทร์ สำเร็จการศึกษาหลักสูตรทวิภาคี สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ปีการศึกษา 2566 ปัจจุบันศึกษาต่อโรงเรียนนายสิบทหารบกอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์